ดูนี่ดิ
หัวสมองไม่มีเลย เหล็กแบบเออแม่งสมองไม่มี
ว่าดีเล่าให้ดูเลย
เหล็กมันเออใช่ไหม
แต่ว่าเราจะไม่ขายมัน เราอะจะไปแลกนั่นไง ถามไม่เชื่อเราไหม เชื่อเราไหม
นี่ แม่ไปก่อนแล้ว
จริง นี่ตอนแรกเราที่เนื้อเปลี่ยนใส่แล้วเขาเอาที่เมียมาให้ใช่ไหม แล้วก็เอาเลเจนมาเราเอาเลเจนมาสามตัวแล้วเราแอบเอาสปิเกอร์แมนที่เขาไม่ เลือกเอาใส่ ไม่เชื่อดู อาจจะใช่นะ ไม่เชื่อดิ นี่เธอ นี่เธอคือเหมือน
ไม่มีคน
นั่นมันเขาเป็นมัน